สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้วันพุธสีเขียวเหนียวซับค่ะ ใส่ชุดสีเขียวแต่ไม่ได้ไปเหนียวซับที่ไหนนะคะ วันนี้นะคะรักจังจะมาตัดแต่งต้นไม้อีกหนึ่งวันนะคะ เมื่อวานตัดแต่งไปแล้วนะคะ ในมุมนี้รกมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตรงนี้เป็นเฟื่องฟ้าที่รักจังปลูกไว้เป็นซุ้มแบบนี้นะคะ เป็นซุ้มโค้งเพื่อที่จะให้น้องอ่าเป็นซุ้มทางเดิน เพื่อที่จะเดินทะลุไปตรงหลังบ้านห้องครัวได้นะคะ แต่ตอนนี้เดินทะลุไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าเฟื่องฟ้านี่เลื้อยแบบรกมากและอีกอย่างกิ่งก้านน้องเลื้อยออกไปนอกกำแพงแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ คือดอกของน้องเป็นดอกสีม่วงสวยงามมากๆเลยค่ะ แต่เมื่อรักจังไม่ได้อยู่ไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้ตัดแต่งเขาเนาะเขาก็จะเลื้อยรกแบบนี้ เพราะว่าลูกชายไม่มีเวลาทำค่ะทุกคนรักจังไม่อยู่บ้านที่กทมหนึ่งปีนะคะ เพราะว่าไปอยู่บ้านสวนดูแลพ่อแล้วก็ดูแลสวนช่วยพ่ออยู่ที่นู่นเนาะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวตามวิถีชีวิตแบบบ้านๆชาวสวนเนาะแต่ณวันนี้ได้กลับมาที่บ้านกทมค่ะทุกคนจริงๆมาจะ <laughs> หนึ่งเดือนแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งไม้เลยดังนั้นในวันนี้นะคะ เป็นวันที่สาม สี่แล้วนะคะ ที่รักจังเริ่มตัดแต่งกิ่งไม้ก็ต้องรีบทำนะคะ เพราะว่าการตัดแต่งกิ่งไม้ต้องใช้ระยะเวลามากๆเลยโดยเฉพาะต้นเฮลิโคเนียค่ะทุกคนน้องขึ้นแบบ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ และอีกอย่างคือต้นที่เขาเฉาไปแล้ว แล้วก็ดอกที่เขาเหี่ยวไปแล้วก็ดูไม่สวยงามรกมาก แล้วเขาขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมาก พยายามจะตัดให้เหลือนิดเดียว แต่เขาก็เติบโตได้เร็วนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ดูแลต้องขยันตัดแต่งค่ะ แต่เผอิญอย่างที่บอกว่ารักจังไม่ได้อยู่บ้านเนาะ เพราะลูกชายเขาไม่มีเวลาดูแล ส่วนเฟื่องฟ้าที่บอกว่าปลูกไว้เป็นซุ้มทางเดินคนรกแบบเขาแบบเติบโตได้เร็วมาก และอีกอย่างคือเนาะเขามีหนามด้วย ดังนั้นต้องตัดแต่งแล้วรักจังก็จะตัดให้เหลือเตี้ยๆไปเลยนะคะ ตอนแรกกะว่าจะขุดไปที่บ้านสวนค่ะทุกคน แต่ว่าต้นตอเขาใหญ่มาก มันยากมากค่ะทุกคนที่จะที่จะตัดไปขนาดหน้าบ้านต้นใหญ่ๆตัดนะคะ เหลือตอนิดเดียวอีกค่ะทุกคน เพราะว่าเฟื่องฟ้านี้เป็นต้นไม้ที่ตายยาก ตายยากมากๆเลยค่ะ แล้วก็มุมด้านข้างกำแพงนี่ก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะ เฟื่องฟ้าทุกคน เขาก็จะเลื้อยรกไปค่ะ ไปรบกวนเกะกะบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ แล้วจังก็ตัดเขาเหลือแต่ตอ แต่เราจะตัดให้เตี้ยๆกว่านี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราต้นไม้นะคะ ให้แล้วเสร็จก่อนที่ <laughs> ก่อนที่จะกลับบ้านสวนค่ะทุกคน อ่า กลับกล้องนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเนาะ ดังนั้นถ้าเราตัดระหว่างที่มีฝน คือต้นไม้เนี่ย ต้นเฮลิโคเนียเขาจะอุ้มน้ำมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราตัดเราต้องรีบเก็บใส่กระสอบ เพื่อที่เป็นความเรียบร้อยในการเก็บงานเนาะ แล้วก็เอาไปทิ้งขยะ อ่า ดังนั้น อย่างที่บอกต้องใช้ระยะเวลานิดนึง นอกจากตัดแล้วก็ต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เก็บใส่กระสอบให้เรียบร้อยอีกค่ะทุกคน แล้วก็จะได้ตัดแต่งตรงนี้ได้ไปตรงนู้น ยังมีอีกต้นข้างในอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็คือต้นโมกค่ะทุกคนรกครึ้มมากเลย ดังนั้นเดี๋ยวรักจังขออนุญาตตัดแต่งต้นไม้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ